ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโกเว่นก่อน EP 2ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะทุกคน กลับมาอีกครั้งกับรายการที่จะพาทุกคนไปเยี่ยมชมแต่ละอำเภอว่ามีสภาพเศรษฐกิจหรือสภาพแวดล้อมเป็นยังไง ซึ่ง EP ที่แล้วเราได้พาทุกคนเข้าไปเยี่ยมชมน้ำตกนาควงซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอพบพระและใน EP นี้พวกผมจะพาทุกคนไปรู้จักอีกหนึ่งตำบลของพบพระนั่นก็คือตำบล
วาเล่
ตำบล
วาเล่
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตำบลที่สำคัญของพบพระมันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ
Premiumbeat.com.
ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่โรงเรียนบ้านวาเล่ครับ จะพาไปดูว่าโรงเรียนแถว อะไรชายแดนนะ นั่นแหละโรงเรียนที่อยู่เรียนเป็นยังไง
จากที่เราไปสำรวจกันเนี่ยทำให้รู้ว่าโรงเรียนนี้มีแต่สีฟ้า ตึกสีฟ้า ห้องน้ำสีฟ้า เสื้อสีฟ้า เฮ้ย ไม่ใช่ แต่การที่โรงเรียนมีแต่สีฟ้าเนี่ยทำให้บรรยากาศรอบๆเย็นสบายไปหมด และถ้าใครคิดว่าโรงเรียนติดชายแดนเนี่ยไม่ปลอดภัย ไม่ได้มาตรฐาน หรือว่าไม่สะอาด บอกได้เลยว่าโรงเรียนนี้โคตรสะอาด ขยะไม่มีเห็นสักชิ้น แถมเขายังมีระบบสแกนบัตรนักเรียน มีอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ มีสหกรณ์ที่มีขนมขายโคตรจะเยอะ อีกทั้งยังได้มาตรฐานตามกรมอนามัย ในเรื่องความปลอดภัย เนื่องจากอยู่ติดชายแดน มักเกิดสงครามได้ทุกเมื่อ และเสี่ยงที่เด็กอาจจะได้รับความเสียหายได้ โรงเรียนติดชายแดนส่วนใหญ่จึงสร้างอาคารหลบภัยไว้ป้องกันเมื่อมีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้น
สาระของโรงเรียนทุกที่นะครับทุกคน มีทุกที่
นี่นะครับดัมวาเล่
นะครับทุกคนผมลืมบอกไปว่าสถานที่ต่อไปแล้วก็มาที่วัดพระเอ๊ะวัดอะไรนะ วัดวาเล่เหนือกันนะครับ มาดูว่า วัดที่นี่เนี่ยเขาศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า เป็นไงเพื่อน วัดกะเหรี่ยงเนี่ย
สนุกมาก
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14
ครับ แบบทางขึ้นแบบ
ลองสนุก
เพิ่มอันนี้ครับ แล้วก็เขายังมีการสร้างโบสถ์ใหม่นะครับ เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ ของ ชาววาเล่ครับ
ตรงนั้นอ่ะ มันใครเพิ่งจัดงาน ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วมั้ง
อันนี้คือเพิ่งสร้างเหรอหรืออะไร
เพิ่งสร้างจัดงาน
อ๋อ
ก็เชิญพระขึ้นแท่นแก้วอะไรทุกอย่างนี่แหละ
อืม
อัญเชิญพระแท่นแก้วขึ้นแท่นแก้ว
พับกบ เฮ้ย พบกับรายการสาระก็มีด้วยเหรอวะ ตำบลวาเล่ อีกหนึ่งตำบลของอำเภอพบพระ ที่มีอาณาเขตติดต่อกับสหภาพเมียนมา มีประชากรราว 12,973 คน มีเนื้อที่โดยประมาณ 43,300 ไร่ เดิมทีตำบลวาเล่ยังไม่มีหมู่บ้าน มีราษฎรอาศัยอยู่เพียง 2-3 ครัวเรือนเท่านั้น ต่อมาชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงได้เข้ามาพักอาศัยและสร้างอยู่เก็บค่าบริการพ่อค้า ข้าราชการ และผู้คนที่เดินทางไปมาระหว่างอำเภอแม่สอดและอำเภออุ้มผาง ต่อมาในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ราวปี พ.ศ. 2480 มีชนชาติอังกฤษเข้ามาสัมปทานไม้จากประเทศเมียนมา และได้เห็นภูเขาล้อมรอบจึงเรียกว่า วาเล่ ซึ่งในภาษาฝรั่งเศสแปลได้ว่า อ้อมกอดแห่งขุนเขา
อันนี้เราก็ได้มาอยู่อีกหนึ่งสถานที่สำคัญของ ตำบลวาเล่นะครับก็คือ สุดเขตประเทศไทย จุดผ่อนปรนบ้านวาเล่ ซึ่งจุดนี้ ก็อย่างที่ตามป้ายครับที่เขตประเทศไทยแล้ว ซึ่งจากฝ่ายตรงข้ามนี่เป็นอะไรนะ
รัฐกะเหรี่ยง
ใช่เป็นรัฐกะเหรี่ยงอยู่แล้วตรงนี้ แล้วตรงกันข้ามของสุดเขตประเทศไทยเนี่ย ทุกคนก็จะได้เห็น ศาลเจ้าพ่อตรงนี้นะครับ นี่แหละศาลเจ้าพ่อที่เขาใส่ชุดกะเหรี่ยงด้วย
อืมแบบเจ้าพ่อเขาเป็นคนกะเหรี่ยงไง
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ย
เขาเป็นคนกะเหรี่ยงใช่ป่าวพ่อ แล้วเป็นเมนูไหนดีครับ
เมนูชากังราว
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้
มีดั้งเดิมชาวกัว มีดั้งเดิมนมสดชาเอ้ย มีดั้งเดิมชาไทยชาเขียวนมสด brown sugar ซอวี่เผือกแอปเปิ้ลเลมอน
คนดูสภาพบ้านเมืองของเขา รู้มันค่าแบบตลาดเนาะเป็นชุมชนนี้ปะ
เราลองไปดูที่เขาขายของไหม
ไป
ไป
ใช่ใช่
การมาเที่ยวครั้งนี้ no sport นะครับ
No sponsor
สปอร์ตนะ
ข้ามประเทศเพื่อตัวเอง
ไม่ใช่พาสปอร์ต
No passport
แบบกันนอนนี่
มันขับรถทางขวานะเว้ย
ฮะ
ขับรถทางขวานะเว้ย
เหมือนประเทศนอกแล้วอ่ะไม่ใช่ประเทศไทย
ขึ้นไปหลังข้างล่างเลย
ขึ้นไม่ได้ ไปเล่าแรงนี่เพื่อน ไปเล่าแรงมาเท่าไหร่ เออนี่เขารักกะเหรี่ยงด้วย
อย่าพูดผิดชีวิตอาจจะเปลี่ยน
นั่น เวฟมันนี่
อันนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ฝายหลวงแล้ว ซึ่งฝายหลวงเนี่ย เป็นอะไรนะเขาชะลอน้ำใช่ไหม ของตำบลวาเล่เขา
เป็นแบบ เหมือนฝ่ายชะลอน้ำไงแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวเลย
ใช่ใช่ตอนนี้แบบ
มา หน้าแล้งไงเขาก็มาเที่ยว
ตอนนี้มันหน้าฝนนะแบบดูครับ มันไม่ค่อยจะมีคนนะ
น้ำมันแดงไง
ใช่
น้ำเยอะแล้วก็
แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ย คือแบบ ตรงเนี้ยทุกคน รถเต็มนะแบบตรงนี้มีร้านค้าคนอะไรเต็มไปหมดเลย
ถ้าน้ำร้อนน้ำร้อนอ่ะ ถ้าตอนน้ำฝนอากาศก็แบบร้านขายของแล้วก็มีแค่ให้เช่านะครับแล้วเราก็จะมาเช่าแค่แล้วก็ นั่งชิลๆกับครอบครัว ได้นะครับ
ประมาณนี้นะครับทุกคน
ย่างปูย่างปู อาหารเย็นของวันนี้ อาจจะเป็นปูย่างนะครับ ว่าไม่ได้เนี่ยมันจะแบบ
โอ้ยให้มันขายท้องเนี่ย
ได้อยู่
เก่งเก่ง
เนี่ย
เก่งไง
เนี่ยเจอปูตัว
ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ ที่สุดท้ายนะครับนี่ก็คือวัด วาเล่ใต้นะครับ แต่มันไม่ใช่ที่สุดท้ายที่เราจะไป เพราะว่าที่สถานที่สำคัญของตำบลวาเล่มันเยอะ ซึ่งในวันนี้เราก็ไปกันหลายที่แล้วก็
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
มา สำรวจว่า วัดเนี่ยเขาแบบ มีสภาพแวดล้อมมีอะไรแบบไหนบ้าง ไปดู
ขนมปังหมดแล้วว่ะ
ใส่วงสัตว์
ไม่ได้เหลือให้เลย ล่อแบงล่อ เพราะมันฉุดเชือกมาแล้วอ่ะ มันดึงเชือกออกได้เลยนะเว้ย พอแล้วไม่ต้องไปซอยละเดี๋ยววิ่งมาทัน
ไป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 ลุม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  ไปไปเข้าไปเข้าไปไปไป ไปไปไป
ว่าไม่ใช่ละ
Run.